You ready to go back home? <laughs>
Ready to go, getting ready.
อือฮึเราแค่เรายีรอบกันแล้วนี่ต่อเช้าก็เดินทางไปกรุงเทพแล้วนี่ผมไม่ก็จัดการ พับผ้าเรียมนะ
Mm.
ว่าเรียดปุ๊บเลยพับใส่เปล่าเลยเตรียมตัวไว้ก่อนนะลูกสร้างคนของหมากแรงนะ ผมไม่พับเรียบจังนุ่มบ้าเลยก่อนจ้ะ <laughs> ใจเรียบแรง อ๋อคลีออกแล้วเอาปรับไหม
Mm.
ได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องพับให้เรียบแรง มันนู่นแหละก่อน <laughs> เอ๊ะ
Why?
เอ๊ะว่าพับเรียบร้อยแรงนี่
I put it back at the
เออแล้วพับแจ๊กถึงก็ยัดใส่เปล่าแต่เดียว
store. I folded for the store display.
<laughs> พับถึงก็ไปวางใกล้
Back.
โอ้ผมไม่ปรับป้าช่วยจังนู่นแหละก่อนนะเรียบกริบเลยนี่แหละก่อนดิ Good job daddy No พับผ้าให้กันแหละ you phone for me too
Oh yeah, of course.
<laughs> บอกให้
Take me 2 days.
<laughs> ผมไม่บอกใช้เวลาช่องวันหัวป้าจานแรง เอาไปใกล้มานี่ตังเหรียญแรง <laughs>